รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
อาจารย์เอ <laughs> มาแบบอาจารย์แดงเลย เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะขอต้อนรับคุณผู้ชมนะฮะเข้าสู่เกม Freefire สองพันยี่สิบสอง นะฮะ แล้วก็สวัสดีชาว Free Fire ที่เฮี้ยๆทุกคน เออไม่ใช่ <laughs> มามาถึงก็หยาบซะแล้ว โอเคครับก็สวัสดีชาว Free Fire ที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะผู้หญิงหรือชายนะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ตอนนี้นะฮะทางเกมได้ทำการอัปเดตรูปแบบแบบเอ่อแพลตฟอร์มรูปแบบใหม่นะเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เสร็จกันแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับ เพิ่งจะอัปเดตสดๆร้อนๆเลยก็ว่าได้นะฮะ ดูหน้าล็อบบี้ดิสวยเลยทีเดียว เหมือนอยู่ในปากซอยอ่ะนะครับ แล้วก็ยังมีการอัปเดตไปถึงห้องเสื้อผ้ารูปแบบใหม่นะฮะ ซึ่งจะย้ายไปอยู่ในกลุ่มของกระเป๋าและโปรไฟล์ต่างๆ ซึ่งจะไปกองกันอยู่ในนั้นนะครับ แต่ก็ไม่เหมือน patch ที่แล้วนะ patch ที่แล้วนี่คือแยกออกมาต่างหากนะครับ อันนี้คือเข้าไปรวมกันในนั้นเลยนะครับ ชุดคอสเพลย์ต่างๆ ก็มารวมกันอยู่ในนี้หมดนะฮะ อืม แต่ก็ใช้ได้ฮะใช้ได้ฮะ เป็นการอัปเดตที่ไม่งงแล้วก็ไม่ยุ่งยากนะครับ แต่ก็พอรู้บ้างแหละว่า <laughs> ก่อนอัปเดตมันจะต้องมีการจัดอะไรอะไรพวกนี้ไง นี่กระเป๋านะครับ จะอยู่ในโซนคอลเลกชันนะครับ ในนี้เลยนะฮะ อืม สวยดีนะครับ สวยดี โอเค แล้วนี่ก็เป็นยานพาหนะนะ เป็นรถแล้วก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์จะรวมอยู่ในนี้นะครับ อันนี้โปรไฟล์ อันนี้คือแผ่นเพลงนะครับ เป็นแผ่นเพลงที่สามารถเอาไว้เปิดตรงหน้าล็อบบี้ได้นะครับ ก็เป็นเพลงของ Squad Beat Z นะ เป็นเพลงของกิจกรรมนี้นะฮะ แล้วก็ไอเทมสะสมที่ดองอยู่เอาไว้นะครับ นะ ก็มากองกันอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ทั้งคริสตัลทั้งไอเทม rank อะไรต่างๆ มาอยู่ในนี้หมดนะครับ แล้วก็ไปดูในส่วนของไอเทม rank กันบ้างดีกว่าครับ ไอเทม rank จะมีการเปลี่ยนไปแล้วนะฮะ นี่ฮะ นี่คือไอเทม rank เพชรนะฮะ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ นะ แล้วก็ส่วนใน rank อื่นๆนะครับ อย่าง rank Gold นะฮะ อย่าง rank Gold โอ rank Gold ก็สวยนะ Silver ก็เออ Silver ก็ดู เห่ยๆไปนิดนึง เออ Silver กับ Bronze นี่ยังอยู่เห่ยๆอยู่ แต่ก็ แต่ว่า rank Gold ก็ถือว่าสวยอยู่ Platinum Diamond เฮ้ย Diamond เท่ว่ะ Diamond สวยว่ะ นะครับ rank แดง Master Grandmaster โอ้โห rank Heroic นะครับ rank แดงนะฮะ rank แดงเท่นะ อืม ใช้ได้เลยแล้วก็ rank ชิงอันดับอย่าง Grandmaster Master สอง Master สาม Master สี่ Master ห้า Master หกลืมไป Master หกไม่มีนะครับ rank สวยมากครับ rank สวยมากนะครับ ถือว่าเป็นการอัปเดตที่ ดีเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวนะครับนะส่วนเรื่อง rank สี่ วี สี่ ตอนนี้นะจะ re-rank วันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้เป็นต้นไปนะฮะก็จะก้าวเข้าสู่ซีซั่นที่ สิบเอ็ด นะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่ซีซั่นสิบ ซีซั่นนี้ก็ถือว่าทำผลงานได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ไปดูโหมดใหม่กันบ้างนะครับ โหมดใหม่ๆก็จะมี สี่ วี สี่ นะครับที่เพิ่มเข้ามานั่นคือโหมด เอ่อ นิคมรกร้างนะครับ เป็น map ใหม่ล่าสุดที่อัปเดตกันเข้ามา เดี๋ยวเราไป ลองเล่นกันสักตาดีกว่า ดูสิว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ โอเคนะครับ เอ่อถ้าพูดถึงเรื่องด่านบอกเลยว่า ปรับภาพปรับภาพขนาดนี้แล้ว แล้ว frame rate ขนาดนี้ คิดว่าคงจะบวกได้ มันมันไกลเกินเอาใหม่ คือ รวมไปแล้ว คือบางจุดอะคือบางจุดมันมันก็หาที่หลบยากนะ เพราะว่า
First blood.
มันมันโล่งนะ
Triple kill.
สวยครับ ยกแรก ยกที่สอง ขอเป็น เอ็ม พี ห้า ดีกว่าบ้าง โอ้แล้วเป็นสถานีรถไฟด้วยนะ
First blood.
อืม บางทีก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนไง อ๋อ นี่ไงข้างๆแมป อ้าว ไปอีกหนึ่งครับ เหมือนว่าจะเจอโจทย์ยากนะรอบนี้
Double kill.
เออ ใครวะ ได้อยู่ แต่อีนี่สิ โอ้ ว่าแล้ว มันมันเสกเป็นใบไม้ไง อืม
Double kill. Double kill.
แต่ก็บางจุดนะ ผมว่ามันหาที่ยิงยากพอสมควรเลยนะ โอ้โหมันอยู่หลังรถนู่น ล้มหนึ่งครับได้อยู่นะฮะ เหลือกูคนเดียวเลยใช่ไหม ไอหาหาที่หลบลำบากแล้วตอนเนี้ย จะได้อยู่แล้วข้างก็มีเดี๋ยวซ้ายแป๊บนึงนะ หัวครับ สวยครับ
Double kill.
มันมาหลบอยู่ตรงหลังกล่อง จะไปได้ไหมเนี่ยถ้าไปก็โดนอ่ะ อืม
Double kill.
อืมนั่นไงว่าแล้ว เดี๋ยวลองลูกซองอันใหม่หน่อยดีกว่านะครับเป็น Charge Buster นะฮะ เป็นซองใหม่ที่อัปเดตกันเข้ามาดูซิว่า จะออกมาดีขนาดไหนนะครับสำหรับอาวุธนี้ บวกก็อยู่ต่อหน้าเลย เดี๋ยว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  ใจเย็นครับใจเย็น เดี๋ยวนะ
Double kill.
เดี๋ยว โอ้โห มันแหลกด้วยไม่ใช่หรอกโอเค เดี๋ยวเอาใหม่กดค้างแล้วปล่อยเรียบร้อยครับ หัวครับโอ้โหยังยังโหด เดี๋ยวอีกหน่อยคงต้องเล่นสามนิ้วแล้วมั้งเนี่ยเพราะว่ามีลูกซองเอ่อไฟฟ้ามาเกี่ยวด้วย
Triple kill.
ก็ถือว่าเป็นอาวุธที่ดีนะสำหรับเอ่อปืนลูกซอง Charge Buster หรือลูกปืนลูกซองไฟฟ้านะ เป็นปืนที่เราต้องกดค้างเอาไว้นะครับพอได้จังหวะเหมาะปุ๊บเราก็ปล่อยเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอาวุธที่ดีเลยเหมือนเกม Apex ที่เราเล่นกันนะ โอ้หลังมาจากไหนวะ ไอ้ห่าแล้วแม่งปลอมเป็นผู้ไม้ซะด้วยโอ้โหอ้าวยังล้มอยู่ยังล้มอยู่ เวเนอร์ และเบอร์หนึ่งมันก็ออกไปแล้วด้วย
Double kill.
ไปที่อีกโหมดหนึ่งกันบ้างดีกว่านะ ซึ่งเราไม่ได้เล่นกันมานานมากเลยตั้งแต่อัปเดตใหม่ๆมา ก็คือโหมดวางระเบิดนะ กับแผนที่ใหม่นะครับ Stone Scape นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่า อธิบายในโหมดนี้ให้เข้าใจหน่อยก็คือเอ่อ สำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจในโหมดนี้นะ กติกาก็คือผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด เอ่อไม่ว่าจะเป็นฝั่งวางระเบิด หรือว่าจะเป็นฝนจะเป็นฝั่งกู้ระเบิดก็ได้นะครับ ถ้าทีมไหนวางระเบิดได้ครบห้าเกมก่อน หรือกู้ระเบิดให้ครบห้าเกมก่อนก็จะเป็นฝ่ายชนะนะฮะ กำลังวิ่งกันอยู่ โดนหัวครับ แต่ไม่น็อก แต่ไม่ล้มครับ ไอวอล
First blood.
โอเคล้มครับ โคโน่มันกันอยู่ไง มันเข้าไปอยู่ในท่อ สวยครับ เต็มๆครับ รอบนี้
Double kill.
กูกำลังจะชุบแม่งก็มาซะก่อน ชุบไม่ทัน ตายซะก่อนนะครับ เอ้ยเหี้ยลืมควักปืน โอ้โห โอเค รอบสองครับ เอ็ม พี ห้า ครับ รอบนี้ แล้วก็เอาระเบิดกับไอวอลนี้ต้องเตรียมไปเยอะเลย มันยิงกันอยู่จุดเดิมใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้ ไม่ทัน สวยครับ แก้เผ็ดได้หนึ่งตัวนะฮะ เหลือตัวเดียวนะครับ นะ ถ้าได้อีกตัวนี้คือเสมอทันที ไม่รู้ตัว โอ้โห สวยครับ อัดตัวเน้นๆ แต่ระเบิด ยังไงครับ หาระเบิดไม่เจอ พูดทันไหม ไม่ทัน คือไม่ใช่ว่าจะสังหารศัตรูได้อย่างเดียวนะครับ คือต้องกู้ระเบิดด้วยนะครับ ถ้าไม่กู้นี่คือมันจะสแกน เอ่อ คะแนนก็จะนำไปอีกนะครับ ตบกูซะไกลเลยโคโด
Double kill.
โอเคได้อยู่นะฮะ อ้าว อยู่ใกล้ๆนี่เองแป๊บนึง คิดว่าต้องเดินเข้ามาตบมันแล้วแน่ๆมามาแล้วครับมาแล้วครับ สวยครับ
Double kill.
โอเคยังได้อยู่เหลืออีกหนึ่งตัว
Triple kill.
สองตัวครับ เรียบร้อยครับ คะแนนไล่มาแล้วนะครับสองหนึ่งนะฮะ ห้าคิวทำได้ดีครับ เอ่อเอ่อเอ่อขวาเข้าแป๊บนึงโอ้โห โอเคล้มอยู่ได้อยู่ แต่อีกข้างหลังนี่สิ มันยากไงอุ๊ย เอา
Triple kill.
สามหนึ่งเลยครับโอเคตอนนี้เปลี่ยนฝั่งบ้างนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปวางระเบิดบ้างนะครับ ในโซนนะฮะ เพื่อพยายามที่จะดึงสกอร์กลับมานะครับ เดี๋ยวเราให้ไอ้ไฮโตะมันวางระเบิดก่อนรอให้เบอร์สองมันวางระเบิดก่อนเดี๋ยวเราค่อย เสริมเขาอีกทีหนึ่งวางแล้ว ศัตรูยังอยู่โซน A อยู่ตรงนู้นอยู่เลยครับ ยังไม่มากันเลยนะครับ มันบวกกันอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ มันบวกจากฝั่งนู้นแล้ว frame rate ตกอย่างบานเลย เหลืออีกตัวเดียวครับนะฮะ เรียบร้อยครับสกอร์สกอร์ไล่มาแล้วนะครับสองสามนะฮะ รอบที่ห้าครับ เอ่อเอาเป็น เอ่อ เอ็ม พี ห้า เหมือนเดิมดีกว่านะเพราะว่ามันตบได้ง่ายดี เขากำลังวางอยู่เดี๋ยวเรากันหลังไว้ก่อน อย่าว่าแต่กันเลยหน้าก็มีว่ะ เดี๋ยว ได้ไหมวะ โอเคยังได้อยู่ครับยังได้อยู่นะฮะ โอเคได้ซ้ำ อีกตัวหนึ่ง ไม่รอดโอ้ แล้วอีเบอร์อีเบอร์สามทำอะไรอยู่วะ หัวครับหลบกันเก่งจัง โอเค รอบนี้แพ้ครับเพราะว่าระเบิดไม่ได้วาง สกอร์ก็เลยนำเป็นสี่ต่อสองเพราะว่าระเบิดไม่ได้วางนะฮะ ตอนนี้เบอร์สี่ถือระเบิดอยู่นะครับแล้วก็จะจะจะวางตรงจุดเดิมที่เคยวางนะฮะ โอเควางเรียบร้อย เราต้องดูตัวด้วยว่ามันจะมาเมื่อไหร่ หน้าหลังตอนนี้ลังเลไปหมด เห็นแล้วครับข้างบนมาแล้วครับโดดลงมา ยิง ยิงลงได้ เดี๋ยว คุยยังเลยครับจังหวะนี้ Fire in the hole ล้มหนึ่งฮะ ยังได้อยู่นะฮะ โอเคสวยครับ แล้วที่เหลือยังไงเนี่ยล่วงครับไปอีกหนึ่ง ไปอีกหนึ่งแล้วนะฮะ โอ้เก็บกันไวเกินอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยสินะ อยู่ไปไปอยู่ฝั่งจุด A หมดเลยนะครับ แล้วเบอร์สองไม่เดินด้วยนะครับเพราะว่าเบอร์สองออกไปแล้ว ล่วงไปอีกหนึ่งครับ ตอนนี้ศัตรูศัตรูเหลืออยู่ตัวเดียวนะครับ ใกล้จะหมดเวลาแล้วด้วยคิดว่าน่าจะวางระเบิดทัน ทันไหม มาไหมโอเคไม่มาแต่แต่ฝั่งเรามีตัวตายตัวหนึ่ง สามสี่แล้วครับ นะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหกู ระเบิดโดนนิดเดียวอ้าวแม่งล่วงอีก ล้มครับเข้าหัวไปช็อตนี้ โอ้มามาอีกตัวหนึ่งสวยครับ เก็บหมดครับสองตัวรวด มีตัวหนึ่งไหมฮะ ได้ไหมครับได้ไหมครับสวยครับโอ้โห สกอร์สี่เท่าแล้วนะครับ รอบสุดท้ายครับ เอ็ม พี ห้า เหมือนเดิมครับกับลูกซองไม้ตายสำคัญนะครับ แต่ดูเหมือนว่าฝั่งเขาน่าจะออกไปแล้วด้วยนะครับ ผู้เล่นก็ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่สามต่อสี่นะฮะ เดี๋ยวนะเอาเครื่องฉลับ โอ้โหอะไรวะเนี่ย อืม เดี๋ยวมันต้องมาเดี๋ยวมันต้องมาเอาไม่มา ทำไมไม่ยอมวางระเบิดล่ะอ้าวล่วง เดี๋ยวนะฮะ ถ้าเจอพุ่มบัฟเออถ้าเจอบัฟพุ่มไม้แม่งก็ยากแหละเพราะว่าเออ ยากเกิน อย่ามาสองตัวเลยโอ้โหกู ยังไงครับที่เหลือครับล่วงครับ ยังได้อยู่นะฮะ ได้ไหมฮะได้ไหมฮะ โอเคล่วงไปอีกหนึ่งครับ ลุ้นครับลุ้นลุ้น โอ้มีพุ่งมีพุ่งโอ้มีเดินถอยหลังกลับด้วย โอ้เอาสวยครับเรียบร้อยฮะ เท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหกูได้หกตัวแต่เขาเนี่ยเล่นไปสิบสองตัวโอ้โหโคตรโหด ตึงเกิน นะครับ อ่า ปิดท้ายกันที่ สี่ วี สี่ ธรรมดากันเลยดีกว่านะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ด่านที่อัปเดตกันเข้ามาใหม่นะฮะ จะมีหรือไม่มีนะครับกับด่านอะไรนะ โรงเก็บเครื่องบินนะฮะอัปเดตใหม่ล่าสุดที่เราจะมาลองเล่นกัน โอ้มันอยู่คนละฟากเลยนะครับทางนู้นนะฮะแต่ว่าน่าจะยิงถึงนะเดี๋ยวดูก่อน อ่าถึงครับถึงครับเข้าหัวด้วยแต่โดนลัด อืมอืม
First blood.
ล่วงไปหนึ่งครับ โอเคล่วงไปสองแล้วนะฮะ โอเคได้อยู่นะครับ ไปชุบดีไหมเนี่ย โอ้ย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  ไม่มีเหรอแสดงว่าอยู่ หลังคาแน่เลยว่ะ ใช่เลย เพราะว่าเพื่อนก็ดักยิงอยู่
Double kill.
พยายามรีบซ้ำจะได้รีบเคลียร์ให้มันจบๆไปไววงก็มาแล้วด้วย
Double kill.
เหลืออยู่สองคนตอนนี้ นี่วง วงวงเริ่มบีบกันสุดแล้วเนี่ย แล้วก็ลงไปอีกหนึ่งครับ ลงมาแล้ว
Double kill.
เรียบร้อยครับ กว่ามึงจะลงมาได้เนาะ ด่านที่สองฮะ เอ็ม พี ห้า แล้วกัน ชอบเล่น เอ็ม พี ห้า อยู่แล้วล่ะผมอะ เสียงเหมือนบวกกันอยู่อ่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โผล่เข้าช้า นี่มึงลากขนาดนี้แล้วเนี่ย ล้มครับ สองตัว สองตัวเลยเหรอโอ้โหหนักเกิน
Help me!
โอ้เล่นไม่หาพากดดัน
Ace!
หนึ่งเท่าแล้วคุณผู้ชมครับ เอา เอ็ม พี ห้า เหมือนเดิมครับรอบนี้ต้องแก้เกมให้ได้นะครับ อื้อหือยังหนักเลยเนี่ย โอ้โห ยังจะหลบกูอีกเนาะ
First blood.
เออแม่งเป้าไม่ล็อก เอ๊ะหน้าต่าง ไม่ล่วงซะด้วยไอวอลแม่งยังหนาเลย ล้มครับ ไอวอลมาแล้วใช่ไหม กำลังจะเข้าไปซ้ำ กำลังจะเข้าไปชุบ ว่ากูจะได้ไหมในตรงเนี้ย สามต่อหนึ่งเพราะมันโอ้โหสามต่อสองเพราะว่ามันชุบบนอยู่เพราะว่ามันชอบชุบโอ้มันออกมาแล้ว ล่วงครับยังล่วงอยู่ยังล่วงอยู่ได้ครับสวยครับแต่ไม่ทัน เอาโดนโดนเอาโดนแล้วนะเอา สวยครับเต็มเต็มเลยนะฮะ รอบนี้ขอ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ดูบ้างนะครับ มันหนีกูทุกตัวเลยน่าจะไปทางขวา น่าจะไปขวาหมดเลยนะครับ
First blood.
Triple kill.
โอเคชนะครับรอบนี้ไม่ได้ยิงเลย ไปที่ด่านนี้กันบ้างครับไปที่ด่านโรงเก็บเครื่องบินกันบ้างดีกว่านะครับอัปเดตใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย นะครับเป็นที่ใหม่นะที่เราต้องฝึกเล่นกันนะครับ ถ้าเกิดเล่น สี่ วี สี่ จัดอันดับแล้วสุ่มมาเจอด่านนี้นี่คือโชคดีเลยเนี่ย เพราะว่าด่านนี้มัน หาที่ยิงง่ายไง อยู่ข้างบนดีกว่าอยู่ข้างล่างตรงนี้ได้เปรียบคุณผู้ชม อ่านปะ เราจะเจอสองตัวเราจะเจอศัตรูได้ง่ายเลยอะนะครับ เสือกหลบอยู่ข้างกล่อง ทางขวาก็มีแบบแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยว โอเค ล้มครับ สวยๆคมๆ หนีไปอีกหนึ่ง สวยครับวิ่งเข้ามานะฮะ สวยครับ เก็บไปอีกหนึ่งนะฮะ แล้วข้างล่างมีคนโดน แล้วข้างแล้วข้างล่างก็ดาวอยู่นะครับน่าจะเป็นเบอร์หนึ่ง อืม เดี๋ยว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  เหมือนว่ามีคนจะขึ้นมาหา ใช่เลย ไม่โดนพี่หรอกไอ้น้อง แล้วตัวเองก็ล่วงด้วยนะนะอ่ะ อยู่ข้างล่างอีกตัวสุดท้ายเขาหัวด้วยเมื่อกี้แต่ไม่ดาว แต่ไม่ล่วง เอ๊ะกูจะลงไปดีไหมเนี่ย วงก็บีบเข้ามาแล้ว ต้องลองเสี่ยงดู วงมันบีบแล้วไง อืม โอ้โหแม่งเสียดาย โอ้โห เนี่ยแล้วตัวเองก็ใกล้ตายเหมือนกันด้วยนะแม่งเลือนเหลืออยู่แปด โอเครอบนี้ปิดจ็อบครับ อืม มีอาวุธให้กูเล่นไหมเนี่ย เอา เอ็กซ์ เอ็ม แปด แล้วกันอีกตามเคย มันมันเท่ดีไม่ใช่หรอกก็เลยอยากเล่นอืม แม่งจะได้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าไอวอลแม่งกันหนาเกิน
First blood.
สวยครับ เท่าไหร่ห้าคิวไอ้นั่นหกคิวโอ้โห สูสีครับใกล้เคียงกันเลย โอเคนะฮะก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะฮะที่ติดตามกันมาตลอดนะฮะในครึ่งชั่วโมงกับรายการเอ่อ Freefire สองพันยี่สิบสอง นะฮะ แล้วก็ในวันอาทิตย์หน้านะฮะเราก็กลับมาเจอกันได้ใน กันอีกเช่นเคยกับรายการนี้นะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ใน อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะฮะ